มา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  มาทำความรู้จักกลอนสี่ หนึ่งบทมันมีสี่วรรคมันมีสี่คำ มีสองบาท มันมีสี่คำ มีสองบาท สองวรรคเท่ากับหนึ่งบาท ส่วนหลักการแต่งนั้น คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำที่สองในวรรคที่สองวรรคที่สองในวรรคที่สองวรรคที่สองนี่คือการสัมผัสบาทที่หนึ่ง ส่วนในบาทที่สองคำสุดท้ายของวรรคที่สองไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามวรรคที่สามของวรรคที่สามวรรคที่สามและคำที่สองของวรรคที่สี่ ส่วนสัมภาระวางบท คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายกับคำสุดท้ายวรรคที่สองในบาทที่หนึ่งบทที่สองหนูหนูจงจำให้ดี ถ้าหนูจำได้จะเป็นประโยชน์ ถ้าหนูจำได้จะเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อตัวหนูเอง